มีปัญหานอนไม่หลับเนี่ยจะทำใจอย่างไรดี เกี่ยวกับเรื่องการนอนไม่หลับเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ หลายคนเป็น แล้วก็คิดว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นกันเยอะ โดยเฉพาะทุกวันนี้เนี่ย มันมีปัญหาที่ เยอะแยะที่ทำให้เรานั้น เกิดการนอนไม่หลับ มีหลายปัจจัย ทั้งอาหารการกิน เครื่องดื่ม ที่มันไปกระตุ้นให้ร่างกายมันตื่นตัว ให้เกิดการนอนไม่หลับ แล้วก็ปัญหาทางจิตใจ มีปัญหาทางร่างกาย แล้วก็ปัญหาทางจิตใจ จิตใจเนี่ยก็เกี่ยวกับความเครียด ความคิด ความวิตกกังวล ความฟุ้งซ่าน แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ จิตมันมีความ ตื่นตัว มีความตื่นตัวจากการที่เราอาจจะไป ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันมีความตื่นเต้น มีความตื่นตัว มีความดีใจ มันก็มีการวิตกวิจารณ์ไปในทาง ที่เราตื่นเต้นดีใจ กับมีความตื่นตัวในทางที่ มันไม่พอใจ มันมีเรื่องให้คิดที่เป็นอกุศลต่างๆ มันก็จะวิตกวิจารณ์ ไปในทางที่เราคิดในทางที่เป็นอกุศล ฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ฝึกสติ เราไม่สร้างความรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมา คือไม่มีสติสัมปชัญญะ จิตเรามันก็จะคอยคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ คอยวิตกวิจารณ์ถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ คอยวิพากษ์วิจารณ์เอาง่ายๆ คือมันจะคอยคิดไปในเรื่องราว ในทางรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสในแต่ละวันเนี่ยที่เราโดนกระทบมา ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เรื่องราวต่างๆ ที่เราได้เจอมาเนี่ย ทั้งพอใจ ทั้งที่เป็นที่พอใจที่เป็นที่ไม่พอใจ มันก็จะเป็นสัญญา คือเป็นมีความจำได้หมายรู้ มีการปรุงแต่งเอามานึกคิด ทำให้จิตใจของเรา มันมีความคิดทั้งวัน ไม่ว่าจะยืนเดิน นั่งนอนดื่มทำพูดคิด ถ้าเราลองสังเกตจิตใจเนี่ย แม้เราเดินอยู่เราก็จะคิด กินอยู่ก็จะคิด เวลากินเนี่ยเราเคย เอา สติมาสำรวจดูไหม มาสำรวจ ดูไหมว่าใจเราคิดอะไร ส่วนใหญ่เรากินเนี่ยเราไม่ได้มีความรู้ตัวว่าเรากำลังกิน เรากินไปเราก็คิดไป ส่วนใหญ่ใจมันไปอยู่กับเรื่องที่เราคิด ไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนอ่ะ ไปอยู่ที่ นู่นที่นี่ที่เที่ยวที่จะไปบ้าง แต่ไม่ได้อยู่ที่คำข้าวที่ตัวเองกิน เวลาเรา เดินอย่างเงี้ย เดินใจเราก็ไม่ได้อยู่ที่เท้าที่เราเดิน ไม่ได้อยู่ที่ เท้าที่เรากำลังก้าว ไม่ได้อยู่ที่ความรู้สึกที่ปลายเท้าที่มันกระทบพื้น แต่มันไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ มันไปอยู่ที่ความคิด ไปอยู่ที่ใจ ใจไปคิดเรื่อง อื่นเยอะแยะมากมาย เวลานอนก็เหมือนกัน เวลานอนเนี่ยใจมันก็ ไม่ได้อยู่ที่ตัวเอง มันไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ มันไปอยู่ที่ความคิด อื่นๆอีกมากมาย ในหนึ่งวินาทีเนี่ย มันคิดไปเรื่อย คิดไปทั่ว ไม่รู้คิดอะไรบ้างอะ คือถ้าเกิดเรา ลองฝึกสติเนี่ย เราจะรู้ว่าใจของเราเนี่ย มันไม่มีวินาทีไหนที่มันไม่คิด มันคิดตลอดอะ ไม่ว่าจะคิดดี คิดไม่ดี คิดฟุ้งซ่าน คิด อะไรต่างๆ โอ้โห มันผุดขึ้นมา เป็นดอกเห็ดแล้วมันไวมากความคิดเนี่ย แล้วยิ่งทุกวันนี้เนี่ย สังคม มุ่งเน้นให้เรารู้เรื่องภายนอกมากเกินไป เรื่องภายนอก เรื่องวัตถุ เรื่องอะไรต่างๆที่มันเป็นเรื่องที่มันแก้ทุกข์ไม่ได้ มันเป็นการมุ่งเน้นพัฒนาทางด้าน ที่จะทำให้ชีวิตทางร่างกายเราสุขสบาย แต่ว่าทางด้านจิตใจเรากลับไม่ได้มุ่งเน้นตรงนี้ เรากลับไม่ได้ มาสร้างตัวผู้รู้ทางจิตใจ ผู้รู้ตัวเอง มันกลับลดลงเลย เพราะว่าหลายคนก็อาจจะมองไม่เห็นค่าของศาสนา ไม่ได้รู้จักแก่นแท้ของธรรมะคำสอน เพราะว่าทุกวันนี้มัน มีกระแสเกี่ยวกับข่าวพระสงฆ์ไม่ดี ข่าวคนทำลายศาสนา อย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็น คนมองศาสนาเป็นเรื่องของอะไรก็ไม่รู้ เป็นเรื่องของไร้สาระ ข่าวพระมาเรี่ยไร ข่าวพระเกี่ยวกับ ใบ้หวย คืออะไรที่มันเป็นภาพลบของพระสงฆ์ มันกลายเป็นทำให้ ศาสนาดูไม่ดี กลายเป็นธรรมะคำสอนดูคนมองข้ามมองไม่เห็นความสำคัญ การที่ เราไม่มีธรรมะคำสอน ไม่ได้ศึกษาธรรมะคำสอน ไม่ได้เข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ย มันไม่มีทางที่เราจะรู้จักใจของตัวเองได้ คนที่นอนไม่หลับเนี่ย ก็ให้ดูว่า เรา มีปัญหาทางไหน ทางร่างกายหรือทางจิตใจ ทางร่างกายเราก็คงรู้ว่า มันเป็นเพราะอะไรบ้าง อันนี้เราไปแก้ได้ สมมติว่าถ้าเกิดเรากินกาแฟแล้วนอนไม่หลับ เราก็ไปแก้ที่ เวลาก่อนจะนอนเราก็อย่าไปกินกาแฟ อย่ากินมากเกินไป อันเนี้ยทางร่างกายมันยังพอควบคุมมันยังพอบังคับได้ แต่ทางจิตใจ ส่วนใหญ่คนเราจะน้อยคนที่จะรู้ เมื่อนอนไม่หลับใจมันเป็นยังไง ส่วนใหญ่เวลาคนเรานอนไม่หลับ มันนอนไม่หลับเพราะว่ามันคิดเยอะ มันคิดฟุ้งซ่าน มันคิด วิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องต่างๆ สังเกตใจดูที่เรานอนไม่หลับ เพราะมันคิดวุ่นไปหมดใจมันไม่ได้อยู่กับ ตัวเรา มันไม่ได้มีความรู้ใจตัวเอง แต่มันกลับไปส่งออกนอก มันส่งออกนอก มันฟุ้งซ่านไปหมดเลย มันไม่ได้ มันไม่มีสติ มันไม่มีความรู้ตัว คืออย่างเนี้ยเขาเรียกว่า มันไม่สงบ เวลาที่เรานอนไม่หลับเราจะทำยังไง ส่วนใหญ่ที่เราจะแก้ปัญหากันก็คือ เราจะกินยานอนหลับ บางคนเป็นโรคเครียดก็กินยาคลายเครียด กินยาแก้เครียดไปด้วย กินยานอนหลับ เป็นการแก้ปัญหา เรียกว่าปลายเหตุ แก้ปัญหาด้วยการกินยา แล้วระยะยาวก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพอีก วันนี้เราจะได้มา พูดวิธีแก้ปัญหาด้วยหลักธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าเรารู้จักวิธีที่จะจัดการกับ จิตใจ จัดการกับอารมณ์ตัวเอง แม้เราจะนอนไม่หลับเราก็ไม่ทุกข์ ส่วนใหญ่ที่มันทุกข์เนี่ย มันไม่ใช่ทุกข์จากการที่เรานอนไม่หลับ แต่มันทุกข์ที่ว่าใจมันกระวนกระวาย ใจมันกระสับกระส่าย ใจมันดิ้นรน ใจมันมีความอยากให้มันหลับ แล้วก็ไปบังคับเคี่ยวเข็น บางคนก็นอนบีบกดตา คือพยายามจะให้มันหลับให้ได้ ยิ่งพยายามยิ่งกดดันเคี่ยวเข็นบังคับ กระสับกระส่าย อันนั้นอ่ะมันยิ่งจะไม่หลับ แล้วเราจะมักคอยเปิดดูเวลา ถ้าใครมีโทรศัพท์อยู่ข้างๆตัวเนี่ย ก็จะคอยกดเวลาดูว่ามันกี่ทุ่มกี่ยาม บางคนเห็นเวลาโหตีหนึ่งแล้วยังไม่หลับเลย พอเห็นว่า มันดึกมากแล้วยังไม่หลับ ใจมันก็จะเกิดความคิดว่า เดี๋ยวสุขภาพไม่ดี เดี๋ยวสุขภาพแย่ พรุ่งนี้ต้องตื่นไปทำงานแต่เช้า จะตื่นได้ไหมเนี่ย นอนยังไม่หลับเลยตีหนึ่งกว่าแล้ว เวลานอนจะเหลือกี่ชั่วโมง เหลือเวลานอนน้อยแล้ว นอนน้อยเดี๋ยวสุขภาพไม่ดีสุขภาพแย่ ใจมันก็จะปรุงแต่งไปอย่างนี้ มันก็จะปรุงแต่งทำให้ เกิดความเครียด เกิดความยิ่งฟุ้งซ่าน ยิ่งวิตกกังวล เพราะว่ามันวางใจไม่ได้ ฉะนั้นคนที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย เมื่อเจอสภาวะอย่างเนี้ย เจอสภาวะที่มันนอนไม่หลับ ถ้ายิ่งคิดมาก ยิ่งเครียด ยิ่งกระสับกระส่าย ยิ่งดิ้นรน ใจมันก็จะยิ่งฟุ้ง มันก็จะยิ่งเตลิดเปิดเปิง ยิ่งนอนไม่หลับ เนี่ยอุเบกขาเนี่ยควรจะเอามาใช้ให้ถูกต้อง เอามาใช้ให้ถูกการ ก็คือการปล่อยวางเนี่ย ปล่อยวางจากอารมณ์ มันคิดอะไร สำคัญคือเราต้องมีสติก่อน มีความรู้ตัว รู้ตัวว่ามันคิด คิดดีคิดไม่ดีตอนเนี้ย มันคิดเรื่องอะไร ที่เรานอนไม่หลับเนี่ย เพราะว่ามันคิดจนเพลิน คิดแล้วมันปรุงไปทั่ว เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีความรู้ตัวว่ามันคิดอะไร แล้วเราก็ ปล่อยวางจากอารมณ์นั้นซะ ปล่อยวางจากความคิดนั้นซะ นะ โดย ใช้หลักอานาปานสติก็ได้นะ นอนดูลมหายใจตัวเอง เอาสติ เอาจิตเนี่ยดึงมารู้ที่ลมหายใจตัวเอง ตัดความคิดข้างนอก ไปให้หมด เอาสติมาดูที่กายของตนเองที่กำลังนอน มาดูซิว่าตอนนี้มันนอนอยู่ในท่าทางที่มันมีความรู้สึกอะไร มันรู้สึกสบายไหม รู้สึกไม่สบาย คือเอาสติเนี่ยมาดู กายให้ทั่วๆ ดูกายให้ทั่วตัว ปล่อยวางจากความคิดเนี่ย นะความคิดปรุงแต่ง นอนไม่หลับ นอนเดี๋ยวนอนไม่พอ เดี๋ยวสุขภาพไม่ดี เดี๋ยวต้องตื่นไปทำงาน วิตกวิจารณ์อย่างเนี้ย อันนี้ยิ่งคิดยิ่งเสียสุขภาพจิต คือนอนไม่หลับก็สักแต่ว่ารู้ว่านอนไม่หลับ มันก็ทำใจให้มันสบาย อย่าไปคิดปรุงแต่ง มันไม่หลับก็คือไม่หลับแค่นั้นแหละ ก็ให้เห็นว่า เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราสามารถสงบใจได้ สงบจากอารมณ์ได้ เดี๋ยวมันก็หลับเองอะ เราสงบจากอารมณ์ก็คือเราดึงอารมณ์มาอยู่ที่กายใจตนเอง อย่าส่งออกนอก คืออย่าหยุดความคิดซะ ถ้ายังหยุดไม่ได้ก็พยายามดึงจิตมา มันคิดไปข้างนอกอีก เราก็ดึงกลับมาที่ลมหายใจ กลับ ดึงจิตกลับมาที่กายก็ได้ มากำหนดอิริยาบถในการนอนก็ได้ ให้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ทั้งกายทั้งใจ ดึงจิตกลับมาอยู่ที่ลมหายใจก็ได้ มันคิดก็ดึงกลับมา มันคิดก็ดึงกลับมา มันก็จะทำให้เราสงบจากอารมณ์ แล้วก็สงบจากกิเลสด้วย สงบจากความอยากความดิ้นรน ความกระสับกระส่าย ความที่จะไปบังคับเคี่ยวเข็นให้มันดับ เดี๋ยวมันสงบได้ เดี๋ยวมันก็หลับเอง แล้วจะหลับไปตอนไหนบางทีเรา ไม่รู้ด้วยซ้ำบางทีอยู่ๆก็หลับไปเอง อย่างนี้เป็นต้น อันนี้คือการแก้ปัญหาด้วยหลักธรรมะคำสอน คือถ้าใจของเรามันยังมีการทำงาน มันยังมีความตื่นตัวในการคิดต่างๆมันยิ่งไม่หลับ แต่ถ้าเกิดเราทำให้มันสงบทำให้มันพักได้เนี่ย ทำให้มันอยู่ในอารมณ์เดียวได้เนี่ย เดี๋ยวมันก็หลับ เหมือนกับตอนที่เรานั่งสมาธิหรือเรานอนฟังธรรม นอนฟังธรรมว่าจิตมันผ่อนคลายมันสบาย มันสบายบางทีฟังธรรมได้ไม่ถึง10 นาทีหลับไปแล้วเห็นไหม ฉะนั้นตอนที่ก่อนที่เราจะนอนเราต้องทำใจให้มันสบายสบายทำใจให้มันกว้างๆ ปล่อยความคิดไปเลย แค่มีสติรู้ตัวรู้กายรู้ใจ สักแต่ว่ารู้ก็พอ ไม่ต้องไปขยายความไม่ต้องไปให้ สมมุติไม่ต้องไปให้ภาษา ไม่ต้องไปให้ความหมาย ไม่ต้องให้กิเลสมาปรุง สักแต่ว่ารู้ ดึงจิตมาอยู่ที่ ลมหายใจ มาอยู่ที่กาย มาอยู่ที่ตัวเรา จนมันผ่อนคลาย มันสบาย ปล่อยวางซะ เดี๋ยวมันก็หลับเอง